สวัสดีครับ พบกับช่องโทนนาเวงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้พามาหลังเวทีนะครับ ที่จริงว่าจะเดินไปข้างหน้านะเดินไปไม่ได้เลย ติดนะครับ ติด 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 ติดตรงที่เขาตรวจโควิด เข้าไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปก็ ไม่ค่อยสะดวกนะครับ เพราะคนเยอะมากวันนี้ แต่การเว้นระยะห่างก็ พอสมควรอยู่ครับ วันนี้มาดูชนเผ่าน่าจะเป็นชนเผ่า ไทยจีนเวียดนามนะครับ ก็จะมีภูไทยด้วย ออกจากมืดๆสักนิดนะครับ ไม่สว่างเท่าไหร่ เรามาไม่ทันการแสดงของเด็กนักเรียนนะครับ นักเรียน นักเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลสาม
แล้วก็จะเริ่มการแสดงของ คนไทยพื้นเมืองนะคะ
เราก็จะแอบไปดูข้างเวทีเนี่ยครับ เราไม่สามารถจะเข้าข้างหน้าได้ เราก็จะดูข้างๆเวที นะครับ ท่านที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องโทนนาเวงครับ ต้องรอเราต้องรอดูการแสดงนะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีเดินไปข้างหน้าให้ได้ เดี๋ยวเราจะลัดเลาะไป เดี๋ยวเราดูข้างๆเวทีก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นภูไทยสาม เชื้อชาติสามชนเผ่านะครับ เดี๋ยวเราดูเราดู เราดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ประดับด้วยไฟแสงสีนะครับ อันนี้เราต้องเว้นระยะห่างนะครับ เราลงไปไม่ได้ เราก็ต้องดูอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปข้างหน้านะครับ ขออนุญาตผ่านน้องๆไป เราจะดูข้างหน้า เดี๋ยวจะข้างหน้าการแสดง นี่เราได้ที่นั่งข้างหน้าแล้ว เราได้ที่นั่งข้างหน้าแล้วก็จะดูไปโอ้สวยงามมากนะครับ ดูการตกแต่งประดับประดาของแต่ละพื้นที่นะครับ เห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูเราดูการแสดงก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้ว เราไปข้างหน้าเราเราอยู่ทางข้างนี้ก็ได้นะครับ ชัดเจนดี ผมจองเวทีไว้แล้วครับ ไม่ใช่จองเวทีจองข้างเวทีนะครับ มาแล้วครับ รับชมไปก่อนนะครับ อืมแสดงว่าเพื่อนยังไม่ขึ้นนะครับเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะรอเราจะมารอดูอ่า การแสดงอีกชุดหนึ่งก่อนนะครับ แสดงว่าตอนนี้บรรเลงคั่นเวลาไปก่อนนะครับ